สวัสดีทุกคนครับ เพลงเลือดกรุ๊ป B กำลังดังนะครับ คลิปนี้เอาเรื่องหมู่เลือดมาเล่าให้ฟังเกาะกระแสกันนิดนึงครับ ร่างกายเราเนี่ยมีหมู่เลือดอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือเรียกหมู่ A B O นะครับ ก็จะแบ่งคนเป็นกรุ๊ปเลือด A B AB แล้วก็ O ครับ อีกฝั่งหนึ่งคือเป็นกลุ่ม RH นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ RH positive และ RH negative หรือบวกหรือลบนะครับ เวลาให้เนี่ยกลุ่มที่มีกลุ่มเลือดกรุ๊ป A นะครับ ก็จะให้ได้เฉพาะคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป A กับกรุ๊ป AB นะครับ ส่วนคนที่เป็น RH อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้า RH บวก ก็จะให้ได้เฉพาะ RH บวก ถ้า RH ลบ แสดงว่าเราสามารถที่จะให้ได้เฉพาะ RH บวกและ RH ลบ ลบก็คือไม่มีโปรตีนบนหมู่เลือด ถ้ามีก็จะสามารถจะมีการต่อต้านกับหมู่อื่นได้นะครับ ไปดูคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ คลิปแรกนะครับ หมู่เลือด A positive นะครับ ก็จะให้เลือดได้เฉพาะ A positive กับ AB positive นะครับ A negative นะครับ หรือ RA RH negative ก็ให้ A positive A negative และ AB positive AB negative นะครับ หมู่เลือด B positive ก็ให้เลือดให้กับ B positive และ AB positive ได้นะครับ หมู่เลือด B negative นะครับ ก็จะให้ได้ทั้ง B positive B negative AB positive AB negative นะครับ หมู่เลือดกรุ๊ป O positive นะครับ ก็จะให้ได้ O positive A positive B positive และ AB positive นะครับ O negative เนี่ยจะให้ได้ทุกหมู่เลยนะครับ เนื่องจากว่าฝั่ง AB ก็ไม่มีโปรตีนนะครับ ฝั่ง RH ก็ไม่มีโปรตีน แต่ในกลุ่ม AB positive เนี่ยจะให้ได้แค่คนเดียวคือ AB positive นะครับ AB negative นะครับ ก็จะให้ได้ AB positive และ AB negative นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นความรู้ดีๆนะครับสำหรับคนที่เป็นหมู่เลือดเช็คซะก่อนว่าเราเองเนี่ยเป็นหมู่เลือดอะไรนะครับ เรารับจากใครได้บ้างเวลาเราเกิดอุบัติเหตุต้องการเลือด หรือเราอยากจะเป็นผู้ใจบุญในบริจาคเนี่ยก็จะรู้ว่าเราเนี่ยคุณหมอก็จะเอาเลือดของเราเนี่ยไปให้แก่ใครได้บ้างนะครับ คลิปนี้เช่นประโยชน์เซฟเก็บเอาไว้นะครับ หรือว่าแชร์เพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ